สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีมีนค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมปี สองห้าหกห้า กันนะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเดือนแห่งงานล้นมือค่ะ งานสำเร็จค่ะ เงินเงินทองทองเข้าดีอย่างต่อเนื่องนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ สำหรับชาวมีนในเดือนสิงหาคมนั้นนะคะ การงานภาระหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เป็นเดือนที่จะได้ต่อสู้แก้ไขและรับผิดชอบกับภาระหน้าที่การงานนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบตัวค่ะ เหนื่อยมากอยู่นะคะแต่ลาภผลนะคะก็ยังตอบกลับมาค่อนข้างที่จะดีเช่นกันค่ะ งานเยอะขึ้นมากๆนะคะ แต่ช่องทางการเงินเองนะคะ ก็เปิดกว้างมากขึ้นเช่นกันนะคะ ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะ เรื่องของการงานค่ะ ดีมีความสำเร็จค่ะ ถึงแม้ว่าหลายท่านนะคะ การงานอาจจะไม่ได้เด่นมากนักค่ะ หรือมีบางท่านในช่วงที่ผ่านมางานไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจมากนักหรอกนะคะ จะดีขึ้นแล้วนะคะ มีหนทาง มีเส้นทาง มีทางออก จากการแก้ไขปัญหาเดิมๆที่มีอยู่นั่นแหละค่ะ รวมไปถึงโอกาสดีๆ ก็จะมีเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ ชาวมีนคะ พื้นฐานการงานเดิมดีอยู่แล้วค่ะ งานล้นมือค่ะ งานจะท่วมตัวเลยนะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ มีทั้งงานเก่าทั้งงานใหม่ค่ะงานราษฎร์งานหลวงพร้อมใจหลั่งไหลเข้ามานะคะ ที่สำคัญนะคะก็จะเป็นงานที่ดีค่ะ ที่คุณโอเคด้วยนะคะ ขอให้คุณทำค่ะ ขอให้คุณลุยเถอะนะคะ อย่าขี้เกียจนะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่งค่ะ ไม่เลือกงานไม่อับจนหรอกนะคะ แล้วความสำเร็จก็จะเข้ามาเองนั่นแหละค่ะ ราผลประโยชน์ที่พึงจะเข้ามานะคะ จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างเยอะเลยค่ะ ขอให้ทำเถอะนะคะ มีแต่ได้กับได้เท่านั้นละค่ะ ไม่ต้องซื้อหาก็จะเข้ามาเองนะคะ ขอให้คุณทำค่ะ ขอให้คุณรับเอาไว้เท่านั้นเองค่ะ เอ่อ เป็นห่วงชาวมีนอยู่ตรงนึงนะคะ คือพื้นชะตาชาวมีนเป็นคนมักง่ายหน่ายเร็วนะคะ ขยันเป็นพักๆ พักเป็นบ่อยๆนะคะ มีความสนอกสนใจ มีความกระตือรือร้นเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ แต่ความกระตือรือร้นมักจะไม่ยืดยาวมากนักค่ะ คือทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เบื่อขึ้นมาค่ะ ดังนั้นถ้าคิดจะทำอะไรนะคะ ก็ขอให้ชาวมีนกัดฟันสู้ค่ะ อดทนสู้ต่อให้ต่อเนื่อง แล้วก็เอาเป็นจบงานงานไปนะคะ เอาให้เสร็จเป็นงานงานไปเลยค่ะ ถึงจะสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่อยากจะทำหรือว่ามีความขยันขึ้นมาเวลานั้นละค่ะ คือเวลานาทีทองของชาวมีนเลยค่ะ ฤกษ์ยามดีของชาวมีนเลยนะคะ ให้ลงมือทำเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ทำค่ะ เดี๋ยวว่าทำไปเรื่อยๆ ถ้าขาดช่วงขาดตอน เดี๋ยวจะเปลี่ยนใจนะคะ แรงจูงใจก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ คลาดเคลื่อนไปหมดเลยนะคะ ชาวมีนนะคะ เป็นคนธาตุน้ำค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ออกจะเฉยๆนะคะ แต่มีข้อดีตรงที่ว่าทำงานละเอียดละออค่ะ ทำงานประณีตนะคะ ค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆดีมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็ต้องเพิ่มความกระตุ้นค่ะ เพิ่มความพยายามเผด็จการกับความคิดของตัวเองสักนิดนึงนะคะ พวกความคิดพวกไอเดียที่คิดออกมานะคะ ดีมากเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ หากพยายามจะทำอะไรก็ให้พยายามทำเลยนะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่งค่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้ทำค่ะ การงานในเดือนนี้นะคะ จะต้องทุ่มเทแล้วก็ใส่ใจโฟกัสอย่างเป็นพิเศษหน่อยนะคะ พยายามอย่าแบกรับงานเอาไว้คนเดียวค่ะ พยายามกระจายงานให้คนอื่นได้ช่วยทำแบ่งเบาด้วยนะคะ หรือมีอะไรติดขัดอยู่ในใจ พยายามหาที่ปรึกษาค่ะ เป็นคนใกล้ๆตัวคุณนั่นแหละค่ะ จะเป็นการดีเลยนะคะ อย่าเก็บกดเอาไว้ค่ะ ถ้าคุณแบกรับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียวจะเหนื่อยมากๆ แล้วก็เกิดความเครียดด้วยนะคะ อีกอย่างนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังความอารมณ์น้อยอกน้อยใจ ความหงุดหงิดในเดือนนี้ด้วยนะคะ งานก็เหนื่อยอยู่แล้วนะคะ ความคิดด้านลบๆก็ฟุ้งซ่านขึ้นมาค่ะ ยิ่งชาวมีนนะคะ เป็นพวกมโนคิดไปเองค่ะ เป็นพื้นชะตาอยู่แล้วนะคะ ในช่วงปลายเดือนค่ะ ความคิดเพี้ยนๆ ความคิดน้อยๆ ทางด้านอารมณ์จะออกมาค่ะ ยิ่งใครที่มีประเด็นดราม่าเก่าๆ แพ้เก่าๆ เต็มตัวไปหมดนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนให้คิดนะคะ ก็คืออย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บนะคะ ในเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เหนื่อยแล้วก็เจ็บมาเยอะนะคะ ไม่ เอ่อ ซึ่งไม่เป็นผลดีอะไรต่อคุณ แล้วก็ยิ่งจะเป็นอุปสรรคในทางด้านของกำลังใจนะคะ ยิ่งทำให้การงานคุณล่าช้าไปอีกค่ะ เอาเป็นว่าให้ขยันอดทนก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะ ทำงานวนไปอย่าได้คิดอะไรมากเลยนะคะ ให้ผลงานพูดแทนคุณก็แล้วกันค่ะ การงานนั้นดีอยู่แล้วค่ะ ขบวนการความคิดขบวนการทำงานขบวนการแก้ไขปัญหาดีอยู่แล้วค่ะ แต่ผลกระทบก็จะเป็นปัจจัยภายนอกมากกว่านะคะ รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพของชาวมีนด้วยค่ะ เป็นธรรมดานะคะของคนทำงานเยอะทำงานหนักนะคะ ช่วงกลางๆนะคะ สิงหาคมไปจนถึงตุลาคมนี้นะคะ จะ จะมีความขรุขระอยู่บ้างค่ะ จะต้องได้ใส่ใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นพิเศษแล้วก็จะมีความกังวลใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองค่ะ ให้อดทนแล้วก็ประคับประคองกับสถานการณ์นะคะ ความวุ่นวายเข้าไปก่อนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคนเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจของความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆภายในนั่นแหละค่ะ อีกเรื่องก็เรื่องของการสัญญานะคะ การตกปากรับคำพวกนี้ก็ต้องดูแลให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ จะมีความเสียเปรียบได้ง่ายค่ะ ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะค่ะ แต่จะเกิดความเสียเปรียบหรืออึดอัดอยู่บ้างบางกรณีนะคะ ในเรื่องของการต่อรองค่ะ แต่ดูแล้วก็สำเร็จดีอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่คิดเอาไว้นะคะ ดังนั้นชาวมีนนะคะ ที่ต้องมีการต่อรองอะไรแบบลับๆ โดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ก็ขอให้ใจเย็นๆค่ะ ควรคิดหน้าคิดหลังคิดระยะยาวเอาไว้นะคะ อ่า อย่าคิดถึงผลประโยชน์ระยะสั้นไว้นะคะ เพราะว่า จะมีความปั่นป่วนและทำให้จิตใจคุณไม่บริสุทธิ์อยู่ค่ะ หากใครมีเรื่องผลประโยชน์เรื่องข้อต่อรองนะคะ ที่จะได้คุยก็ขอให้ระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะคะ มาแยกย่อยออกไปอีกนะคะ วันที่หนึ่งถึงห้าสิงหาคมค่ะ เริ่มต้นมาพร้อมกับภาระหน้าที่นะคะ ความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลยนะคะ ทั้งงานเก่างานใหม่ค่ะ งานจะรีบ เอ่อ จะต้องรีบสะสางนะคะ ให้เสร็จสิ้นค่ะ ช่วงนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆสะสางไปค่ะ แม้ว่าภาระจะมากนะคะ แต่ผลประโยชน์รายรับรายได้ก็ดีเช่นกันนะคะ วันที่หกถึงสิบสิงหาคมค่ะ การงานจะเริ่มเข้าร่องเข้ารอยมากขึ้นค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ จะถูกควบคุมได้ค่ะ งานมีความโดดเด่นมากขึ้นค่ะ ความสำเร็จนะคะ ก็จะมีเข้ามาค่ะ อะไรก่อนหน้านี้นะคะ ที่พยายามผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อให้สำเร็จนะคะ ยังไม่สำเร็จก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในช่วงนี้ด้วยนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคมค่ะ การงานจะยังคงดีอย่างต่อเนื่องค่ะ จะมีงานที่สอง งานที่สามเข้ามาให้ได้ทำด้วยนะคะ วันที่ สิบสองถึงสิบสาม สิงหาคมค่ะ ช่วงนี้ระมัดระวังปากเสียงกันสักนิดนึงนะคะ จะพูดจะคุยอะไรกับใครก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ คำพูดให้มากๆหน่อยนะคะ หลีกเลี่ยงเรื่องประเด็นความขัดแย้งให้มากค่ะ อาจจะพลั้งเผลอพูดออกไปหรือว่าด้วยอารมณ์นะคะ แล้วก็หรือไม่ได้คิดนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะกับคนใกล้ๆตัวคู่ครองคนรักนี้ระมัดระวังให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ ปัญหามันจะยาวไปนะคะ วันที่ สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคมค่ะ ช่วงนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทอง แล้วก็ผลประโยชน์เข้ามานะคะ ที่จะได้รับเข้ามานะคะ มีโอกาสจะได้เดินทางในระยะสั้นๆด้วยค่ะ มีโอกาสจะได้พบเจอกับสังคมใหม่ๆ มีโอกาสจะได้ตกลงหรือว่าเซ็นสัญญาอะไรก็ตามค่ะ ได้เจรจาต่อรองอะไรนะคะ จะมีเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ค่ะ การงานจะยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาร่วมอยู่ด้วยในนั้นนะคะ คนโสดมีโอกาสจะได้เจอคู่นะคะ คนถูกอกถูกใจค่ะส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้จะได้คุยกันหรือว่ามีความสัมพันธ์กันมากขึ้นค่ะ คุยกันในเรื่องของบ้าน เรื่องของครอบครัว เรื่องของความมั่นคงนั่นแหละค่ะ ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ สิ้นเดือนเลยนะคะ จะกลับมาจุกจิกอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาเคลียร์งานนะคะ อ่า เครียดกับงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะสังเกตได้นะคะว่าภาระค่อนข้างที่จะตึงมืออยู่พอสมควรในเดือนนี้นะคะ สุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ อ่า เดี๋ยวเงินจะไม่ได้ใช้นะคะ จะได้ไปจ่ายแต่ค่ายานะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ ส่วนการเงินรายรับรายได้แล้วก็ผลประโยชน์นั้นนะคะ สิงหาคมการเงินการทองจะยังคงดีอย่างต่อเนื่องค่ะ จะมีโชคมีลาภในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามาชักชวนไปทำนู่นทำนี่นะคะ หรือนำโอกาสดีๆเข้ามาให้ค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างก็เป็นโอกาสที่จะสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ไหลเข้ามาในหลายๆช่องทางนะคะ หลายคนอาจจะได้เดินทางในระยะสั้นๆบ่อยๆด้วยนะคะ จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ต่างๆนานาเข้ามาให้คุณนะคะ ยิ่งขยับนะคะ การเงินก็ยิ่งขยับตามมามากด้วยนะคะ ขออย่างเดียวค่ะ เดือนนี้ฝืนๆหน่อยนะคะ การเงินการทองจะไหลเข้ามาเยอะอยู่นะคะ บางคนนะคะ ทั้งทำงานประจำแล้วก็งานเสริมด้วยค่ะ มีรายได้หลายช่องทางเข้ามานะคะ รวมไปถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เข้ามาเช่นกันค่ะในเดือนนี้ แล้วก็พวกลาภลอยต่างๆนะคะ ผลประโยชน์พิเศษอะไรบางอย่างนะคะ ได้รับจากความเสน่หาความรักใคร่เอ็นดูนะคะ จากคู่รักคนรักนะคะ หรือว่าจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีบารมีสูงกว่านะคะ เขามอบโอกาสให้ตัวคุณนั่นนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนความรักนั้นนะคะ สิงหาคมคนโสดมีโอกาสจะได้เจอคู่ค่ะจะมีคนเข้ามาชอบนะคะ มีต่างเพศเข้ามาหาคล้ายๆกับว่าเป็นรักต่างวัยนะคะ ต่างอายุกัน หรือว่ามีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ เขาคนนี้นะคะจะเข้ามาพร้อมกับการช่วยเหลือต่างๆค่ะ แล้วก็เกื้อหนุนในเรื่องของการงาน และก็ผลประโยชน์รายรับรายได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ความสัมพันธ์ยังอึมครึมอยู่นะคะ ไม่ว่าจะด้วยเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่แฝงอยู่ในความสัมพันธ์นั้นล่ะค่ะหรือไม่ก็อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ สถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจอยู่ค่ะ แต่ว่าคนที่เข้ามาหานั้นนะคะ เป็นคนดีค่ะ มีอันจะกินอยู่นะคะ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วค่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทั้งคู่และก็คุณนะคะ ต่างช่วยเหลือผลักดันในเรื่องของอนาคตการงานร่วมกันเป็นอย่างดีค่ะ ร่วมกันก่อร่วมกันสร้างนะคะ คู่จะนำชื่อเสียงมาให้แล้วก็ความสำเร็จหลายๆอย่างนะคะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จะเกิดขึ้นมาร่วมกันกับคู่ครองนั่นแหละค่ะ ถ้ามีข้อขัดแย้งหรือว่าปากเสียงกันขึ้นมานะคะ มักจะไม่มีใครยอมใครหรอกค่ะ หรือว่ามีการอ่อนอ่อนข้อให้กันนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งไม่ค่อยดีหรอกนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในจุดนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพนะคะ ด้านสุขภาพนะคะ อยากจะให้ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะ ในเดือนนี้ ถึงจะบอกว่าลุยงานให้ลุยงานสู้งาน แต่ก็ขอให้อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ร่างกายของคุณรับไหวนะคะ ไม่ฝืนไม่โหลดร่างกายจนเกินไปนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ มีโอกาสจะเจ็บป่วยออดๆแอดๆ พอให้รำคาญจิตใจเนี่ยแหละค่ะ ทำงานก็ไม่ถนัดนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะใครที่มีโรคประจำตัวเก่าๆอยู่แล้วนะคะ หรือเป็นโรคที่มาจากสายเลือดจากพันธุกรรมค่ะ พวกนี้ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะโผล่ขึ้นมาได้ง่ายๆเลยนะคะ ดังนั้นถึงแม้ว่าการงานจะดีแต่สุขภาพก็ห้ามละเลยเด็ดขาดเลยนะคะ ดูแลตัวเองหน่อยนะคะ สรุปประเด็นกันนะคะ ชาวมีนคะ ขอให้ร่ำรวยนะคะ ขอให้มีช่องทางทำมาหากินสร้างรายได้ได้เยอะเลยนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ แล้วก็รับของขวัญจากคนที่รักนะคะ ความรักความใคร่ความสัมพันธ์นะคะ ให้รักษาน้ำจิตน้ำใจกันไว้ให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ คู่ครองต้องสู้ต้องลุยไปด้วยกันถึงจะดีนะคะ งานก็ขอให้สำเร็จค่ะ อดทนอดกลั้นให้ถึงฝั่งฝันกันนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนคอยให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ ขอให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือของชาวราศีมีนค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะ ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่ ยังต้องเฝ้าระวังแล้วก็เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ เวลารับทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน